อยากให้ทุกคนหันกลับมารักตัวเอง
ครับ
วันนี้ถ้าคุณรู้ว่าอะไรที่กินเข้าไปแล้วมันสบายใจอ่ะทุกคนแล้วมันไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยไปอดอาหารเฮ้ยไปแหย่เฮ้ยไปฉีดเฮ้ยไปอะไรที่มันลำบากอ่ะถ้าเราตัดขั้นตอนเหล่านี้ได้อ่ะมันคือสบายทุกคนมันเบาเงิน20กล่องกินได้3เดือนโอ้โห20กล่องนี่ ถ้าคนไม่ได้อะไรมากมายนี่กินได้นานมากเลยนะทุกคน20กล่องนี้แบบว่านานมากอ่ะเพราะฉะนั้น
โอ้
อยากให้รักตัวเองอย่าไปเสียดายอะไรที่ไม่ควรจะเสียดายเรามีทางเลือกเราไม่ได้บอกว่า ของเราดีที่สุดดีกว่าใครแต่เรากำลังจะบอกว่าวันนี้คุณโชคดีที่คุณมีทางเลือกมีตัวเลือกมีสิ่งที่ลองเลือกดู ลองนำชาเราไปกินดู20กล่อง ปกติ 6,000 เราขายแค่
ครับ
4,800 แล้วแถมให้อีก1กล่องทุกคนบอกเลยว่าเราไม่เคยถ้าสิ้นปีนี้แล้วคุณจะไม่ได้รับของแถมใดๆจากเราเลย
อืม เอาไปดูแลสุขภาพกันนะ
ถูกต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดตอนนี้ซื้อชานพเก้า20กล่องนะคะโดยปกติแล้ว 6,000 เราขายแค่ 4,800 บาทคุณได้กำไรทันที 1,200 แล้วไม่เท่านั้นนะคะเราแถมให้อีก1กล่องมูลค่า300บาทเบ็ดเสร็จ 1,500 บาทซื้อชาเรา20กล่องเหมือนคุณได้เงินคืน 1,500 บาททันทีซึ่งบอกเลยว่าจัดให้ถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ สิ้นปีนี้เท่านั้น
อีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ
เหลือเวลาแค่พฤศจิกาธันวา2 เดือนกว่า2เดือนกว่าเท่านั้นที่คุณจะซื้อสินค้าครูได้ในราคานี้บอกแล้วนะคะว่าสินค้าครูขายไปแล้วเฉพาะชาอย่างเดียวเฉพาะชาชงชาแคป2ล้านกว่ากล่อง
ใช่
เฉพาะ ชานะคะไม่รวมสินค้าตัวอื่นนั่นหมายความว่าครูไม่ต้องจัดโปรให้พวกคุณก็ได้แต่วันนี้ค่ะเรามาให้เราอยากให้ทุกคนสุขภาพดีเราอยากได้บุญพูดง่ายๆเลยเราจัดเนี่ยคุณได้ซื้อได้กินของถูกได้กินของที่โอ๊ยปกตินพเก้าแทบไม่เคยลดราคาอะไรให้ใครเลยนะคะไปตามครูดูได้เลยนะคะน้อยมากที่ครูจะจัดโปรโมชั่นน้อยมากที่ครูจะมาให้ราคาพิเศษเพราะครูถือว่าของครูราคาไม่แพงอยู่แล้วครูถือว่าของครูมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปเป็นสินค้าที่ไม่ใช่ใครก็มิกได้เป็นสินค้าที่เป็นสูตรเฉพาะที่เราจดทะเบียนแล้วจดลิขสิทธิ์แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นค่ะเราไม่จำเป็นต้องมาลดแลกแจกและแถม
อืม
เราแค่ออกมาบอกนะคะแต่วันนี้ค่ะเรามาให้เลยค่ะ20กล่องจาก 6,000 เหลือ 4,800 ลดให้
4,800ครับ
1,200 แถมให้อีก 1กล่องอีก 300บาทรวมแล้วคุณจะได้กำไร
แถมพี่ ใช่
1,500 บาทจากการกินสูตรนี้แล้วมาดูกันว่าคุณกินสูตรนี้เข้าไปแล้ว คุณเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวคุณหลับสบายไหมขับถ่ายดีไหม ผิวพรรณดีขึ้นไหม อะไรอะไรให้สังเกตเอาเองเนาะครูก็ไม่สามารถพูดอะไรได้มากไปกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราให้คุณแค่เฉพาะสิ้นปีนี้เท่านั้นเพราะปีหน้าทุกคนต้องยอมรับนะคะว่าอะไรอะไรมัน
อืม
มันสูงขึ้นเราควบคุมราคาตลาดไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะสมุนไพรราคาขึ้นสูงมากให้คุณไปเช็คได้เลยนะคะว่าถ้าสารสกัดไม่ขึ้นแต่ถ้าเป็นสมุนไพรแท้ๆสมุนไพรแท้ๆที่เราใช้
ที่เราใช้เนี่ย ครับ
ที่แบรนด์เราใช้อะค่ะเป็นสมุนไพรแท้ๆขึ้นราคาเกินเท่าตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราควบคุมตลาดไม่ได้เราถือว่าทุกวันนี้เรามาช่วยคนทุกวันนี้เรามาส่งต่อสิ่งดีใครที่พอมีกำลังซื้อก็ซื้อใครยังไม่มีกำลังซื้อก็ไม่เป็นไรให้วันหนึ่งคุณมีกำลังซื้อเราค่อยมาซื้อเพราะเราควบคุมตลาดไม่ได้นะคะเราไม่อยากที่จะหลอกลวงประชาชนไปใช้สารสกัดมาแทนไปเอาสารสกัดมาใส่แทนเพื่อให้พวกคุณได้กินสารสกัดแล้วเราก็ออกมาบอกว่าเป็นสมุนไพรแท้ 100% เราทำไม่ได้ทุกคนชานพเก้าจะปีหน้าคิดว่าขึ้นราคาแน่นอนนะคะปีหน้ายังไงต้องขึ้นราคาแน่นอนเพราะว่า สมุนไพรไทยแทบจะไม่มีในไทยแล้วตอนนี้นะคะถูก ทำสัญญาส่งออกเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นครูไม่ได้คิดอะค่ะว่าพอขึ้นราคาแล้วยอดจะไม่ปัง ขึ้นราคาแล้วจะขายได้น้อยลงหรือขายไม่ได้อันนั้นครูไม่ซีเรียสเลยครูบอกตรงนี้ก่อนเพราะว่าครูอยากช่วยคนครูก็ช่วยในตามที่ครูช่วยได้ผลิตได้เท่าไหร่เท่านั้นใครจะซื้อเท่าไหร่ก็เท่านั้นใครจะขายกี่คนก็เท่านั้นนะคะไม่ได้ต้องไปแข่งกับใครครูจะไม่แข่งกับใครเลยสินค้าครูต้องเป็นสินค้าบุญจริงๆต้องเป็นสินค้าที่ช่วยคนจริงๆนะคะไม่เน้นว่าราคาต้องถูกไปดั้มราคาสู้คนนั้นไปดั้มราคาสู้คนนี้ครูไม่ทำนะคะครูไม่ทำเพราะสินค้าต้องคุณภาพดั้มราคาไม่ได้ทุกคนมันคุณภาพมันคับแก้วมันคับกล่องมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือกินแล้วต้องได้ผลน่ะ
สินค้า นพเก้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ทุกคนตามหา
ใช่ค่ะใช่
นะ นะครับ
เนาะ
จำไว้แค่นี้เลย
ใช่
สินค้านพเก้าเป็นสินค้าที่ทุกคนตามหานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะใช่
คือ <coughs> คุณต้องมีไว้ติดตัวไว้แล้วก็ติดบ้านไว้นะครับเพราะมันเป็นสินค้าที่
ใช่
ต้องมีติดบ้านอ่ะต้อง
เนาะ